อืม ปล่อยคลิปไม่หยุด อ่าพอสุดท้ายเขาเริ่มรู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหน คนจังหวัดสุราษฎร์ก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นคนสุราษฎร์ค่ะ เข้าใจไหม คนสุราษฎร์ส่วนมากไม่ได้รู้ว่ามันเป็นคนสุราษฎร์ เพราะมันไม่ได้ดัง อืม ถามยูเรนัสดูดิ อืม เออ บ้านพวกเขาว่าปิดตลอดมดอยู่ในบ้านไม่ออก รอบบ้านเนี่ย รอบบ้านรอบรั้วบ้านน่ะ มีบ้านหลังเล็กๆเล็กๆล้อมรอบ แต่บ้านเขาเนี่ยเป็นไข่ดาว อยู่ณตรงนั้น เขาก็จะอยู่ในบ้าน ใครมาเขาก็จะเชิญมาที่บ้าน ก็ทำห้องเป็นห้องปฏิบัติธรรมเลย ก็ทำไว้เพื่อเฉพาะเลย เอาไว้รับแขกพวกนี้เลย นะ คนพื้นที่เขาไม่รู้จักค่ะ แต่ถามว่าคนพื้นที่เขาไปไหม เขาไปกับใคร เขาไปกับหมอ เพราะหมอเนี่ยเป็นที่รู้จักของหมอเด็ก เออ แต่พอถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาก็ด่าเขาก็ว่า มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับพ่อค้าแม่ค้าอะไรเขาก็ไม่ได้กระทบ แต่พอเป็นคนที่พอจะมีอ่ะ พอจะมี อันนี้ฟังเขามานะ ฟังเขามาไม่ใช่ในแม่พูดเอง ฟังเขามาจากหลายๆคนที่เราถามว่าทำไมถึงก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าในการติดต่อธุรกิจเนี่ย คนอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับพวกเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ อ๋อ บ้านเชื่อมจิตเหรอ อ๋อ จังหวัดเชื่อมจิตใช่ไหม อย่างเงี้ย อืม เชื่อมจิตเป็นไง ไปถึงไหนแล้ว โอ้ มันไม่ดีเลยนะ โน่นนี่นั่นเสียชื่อคนสุราษฎร์หมดเลยนะ เสียชื่อคนใต้หมดเลยนะ ทุกคนจะพูดคำนี้ออกมา อืม เขาก็มีผลกระทบค่ะ ที่เขาออกมาไม่ใช่ออกออกมาเพื่อความสนุกนะคะ ไม่ใช่เพื่อความสะใจนะคะ เออ เขาไม่ได้แจ้งใครที่เป็นคนมีชื่อเสียงหรืออะไรให้ไปช่วยนะคะ เป็นกลุ่มของเขาเองที่เขารวมตัวกัน พ่อค้าแม่ค้า คนที่มีผลกระทบ หรือคนที่ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ คนที่รักในศาสนา คนที่รักในผืนผืนดินที่เขาอยู่ นี่คืออุดมการณ์ของทุกคน แต่ทำทำไมอินเหรอกับเรื่องนี้ ไม่มีใครอินค่ะ แต่มันรำคาญ ไม่มีใครเขาอินค่ะ แต่มันรำคาญค่ะ อืม รำคาญที่มันไม่หยุดสักที รำคาญที่มันไปพูดว่า ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไร อืม คนพื้นที่ไม่เห็นใครว่าอะไร คนทั่วประเทศก็ไม่เห็นมีใครเดือดร้อน เออ ก็อยู่ที่คนศรัทธา เออ แต่เพราะความศรัทธาของพวกเธอมันทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายไง ทำความปั่นป่วนไง เออ แล้วก็ทำทำชื่อเสียงที่ไม่ดีไง อืม พฤติกรรมมันไม่ได้เป็นที่ที่น่ายอมรับในสังคมไง แล้วการกระทำก็มันบิดเบือนไปซะหมดทุกอย่างไง มันแถ มันดัน มันดันทุรัง มันพฤติกรรม มันไม่มีความน่ารักเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ เนี่ยที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีใครอยากเอาชนะใคร ใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง มันไม่ได้เกี่ยวค่ะ พวกเขาเขาก็เริ่มกันของเขา เริ่มกันในกลุ่มประชาชน ถ้าประชาชนไม่เริ่ม ใครมันจะช่วย เอาถ้าประชาชนไม่ออกมาบ้างเนี่ย ถามว่าหนักไหมคะ หนักไหมคะ เออ ถ้าแต่ถูกต้องถ้าพวกเขาหยุดก็ไม่เป็นไร เออ นายแม่ก็เป็น เอฟ ซี น้องหญิง นี่ว่าจะไปหาน้องหญิงอยู่ ฉันอยากไปดูบ้านเขาจัง ชอบ อยากไปหาเสด็จพี่ อยากไปหาท่านพี่ อยากไปหาท่านพี่ เดี๋ยวพอใครไม่ออกยิ่งได้ใจคือ ไม่มีใครเขาอยากได้แสงค่ะ ไม่มีใครเขาอยากได้สื่อ วันนั้นสื่อไม่ไปก็ไม่ได้มีใครว่าค่ะ ไม่มีใครว่าเลย เพราะเขาไม่ได้เชิญสื่อ หรือว่าไม่ได้แบบว่าไปประกาศว่าเฮ้ยสื่อต้องมาทุกช่องโน่นนี่นั่นนะไม่ใช่ค่ะ อืม เขาไปในกลุ่มของเขากับพวกพ้องเพื่อนพี่ของเขา เออ นี่ไปสมทบ ไม่ไปก็ได้ ก็ไม่ได้มีผลค่ะ ฉันไม่ไปก็ไม่ได้มีผล เพราะเขารวมกันแล้ว เข้าใจยัง นายแม่ไม่ไปก็ไม่ได้มีผลค่ะ เพราะเขารวมกันแล้ว ถ้ามันเป็นประเด็นว่านายแม่ไปแล้วจะมีผลเหรอคะ เป็นแสงเหรอคะ เป็นแสงเพิ่มขึ้นมาไหม ดวงอาทิตย์มันจะสว่างจ้าขึ้นมาไหม ก็ไม่ ไม่ได้มีผลค่ะ เออ ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะ อืม อืม ไม่ได้มีผลอะไรเลย อย่าคิดไปเยอะ เนาะ บางทีความคิดตัวเองไม่ได้ถูกนะคะ อืม เพราะมัน มันเป็นความมั่นใจมากกว่าความ ความที่ความคิดถูกผิดอีกนะ อืม แล้วการอ้างคนนู้นอ้างคนนี้เนี่ย อ้าง อ้างไปเลยค่ะ แต่ขอ ขอ ขอเลย ต้องมีหลักฐาน อย่าอ้างไปเรื่อย นายแม่เป็นคนที่ไม่ชอบอ้างถึงใครนะคะ ไม่ชอบอ้างถึงใครเลย ว่าฉันมีตัวตนจริง นะ ฉันมีตัวตนจริง เป็นคนจริง มีตัวตนจริงนะคะ แล้วมีบุคคลจริงนะคะ อืม ไม่ชอบอ้างถึงใครนะคะ อ้างคนนู้นอ้างคนนี้จนเป็นนิสัย จริงๆไม่มีอะไรนะคะ ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก โอ้ มันเป็นยังไง ฝั่งเราปลุกระดม <laughs> เอ็นดู เอ็นดูจังเลยพี่นกเอ๋ย พี่นก ตัวพี่นกเองอะนะคะ ปลุกระดมคนอื่น ไม่ใช่คนอื่นปลุกระดม พฤติกรรมของพี่นกอะค่ะ ปลุกระดม คนอื่นเขาไม่ได้ปลุกนะ คนอื่นเขาไม่ได้ปลุกนะคะ อืม วันที่หนึ่งไม่ปลุกระดมเหรอคะ ฮะ ทำไมต้องวันที่สิบห้าปลุกระดม วันที่หนึ่งไม่ได้ปลุกระดมเหรอ วันที่หนึ่งเนี่ยเขาไปให้กำลังใจนะคะ มึงอย่าไปหาว่าเขาปลุกระดมอีกนะ ฮะ วันที่หนึ่งเขาไปให้กำลังใจนะคะ และสถานที่เนี่ยที่ศาลนะคะ มึงอย่าไปหาว่าเขาปลุกระดมอีกนะ นิสัยไม่ดี หาคนโน้นหาคนนี้ไปทั่ว กล่าวหาเขาไปทั่ว ตัวเองไม่ผิดเลย คนอื่นผิดหมด นิสัยไม่ดีนะ ถูกต้องค่ะ วันที่หนึ่งเขาไปให้กำลังใจกันค่ะ อย่า อย่าไปปั้นข่าว อย่าไปโยงข่าวนะว่าเขาปลุกระดม ขนาดวันที่สิบห้าเขานัดกันยังหาว่าปลุกระดม บ้าบอค่ะ เขานัดกันไปกินขนมจีนค่ะอีบ้า ไม่รู้ อาจจะสับขาหลอกพวกมึงก็ได้ ใครจะรู้ล่ะ ดูนี่มึงพฤติกรรมมึงจะเป็นแบบไหน ฮะ วัน <laughs> อุ้ยน่ารักอะวันที่หนึ่งวันให้ลางานเออมันเป็นวาระระดับชาตินะแต่ฉันไม่ไปนะฉันขี้เกียจเป็นประเด็นฉันไม่ชอบมีแสงค่ะ ฉันยืนเฉยๆแสงก็หาแล้วค่ะ อืม ไปหาแสงด้านอื่นค่ะเพราะชอบหาแสงด้านเงิน เดี๋ยวแม่ชอบหาแสงด้านเงินนะคะเพราะว่ามีเงินแล้วมีกินค่ะ ถ้ามีเงินแล้วมีกินค่ะนะคะมีแสงอย่างเดียวไม่มีกินนะคะบอกก่อนนะคะเอออยู่ให้มีความสุขคืออยู่แบบมีเงินค่ะนะคะอยู่ให้มีความสุขอยู่แบบมีเงินสามีดี ฐานะมั่นคงครอบครัวมั่นคงมีคนปกป้องดูแลมีลูกที่น่ารัก มีเงินที่จ่ายแล้วไม่หมดมีอาชีพที่ทำได้ตลอดชีวิต มีธุรกิจที่คอย support และมีพวกพ้องที่อยู่รอบกาย ชีวิตคนเราที่สมบูรณ์แบบเป็นแบบนี้ขอโทษไม่ได้ให้ให้หมั่นไส้แต่นายแม่เป็นแบบนี้จริงๆเลยภูมิใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะแล้วก็ เป็นคนที่ชอบอยู่ เงียบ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 ในที่นี้คือชอบอยู่จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กไปไหนไปกันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมไปไหนก็จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กหอบหิ้วกันไปนะคะไม่ได้หรูหราอะไรเลยนะคะไม่หรูหราเป็นคนไม่ใช้ชีวิตหรูหรา นะคะ ถูกต้องกินข้าวแกงเห็นนายแม่กินข้าวไหมคะก็ราดข้าวอย่างนี้แหละค่ะไม่สร้างภาพเป็นคนที่ไม่สร้างภาพนะคะต่อให้วันไหนไม่มีจะกิน จะได้ ยืนได้ นะคะแล้วก็เขาเรียกว่ายืนได้เต็มตีนนะคะเออแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าใช้ชีวิตหรูหราจมไม่ลงจะทุกข์ณวันนี้ไม่เคยกลัวความทุกข์ นะคะณวันนี้ไม่เคยกลัวความทุกข์เพราะเคยทุกข์มาแล้วเคยจนมาแล้วเคยไม่มีกินมาแล้ว นะคะที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้เนี่ย สัมมาอาชีพสุจริตร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่คิดว่าไม่สุจริตไม่ทำ นะคะ ไม่ถนัดก็ไม่ทำไม่สุจริตก็ไม่ทำ นะคะนี่เป็นตัวเรา ใครจะมาหาผลประโยชน์กับเรายาก ยากค่ะ อืม แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบขัดผลประโยชน์กับใครด้วย นะคะไม่ชอบขัดผลประโยชน์กับใคร เพราะมีพร้อมแล้ว ไม่ต้องการอะไรแล้ว อืม ไปเล่นละครได้ครับสวยเดี๋ยวกำลังกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะแต่ไม่ใช่นางเอกนะคะเป็นนางร้าย <laughs> เป็นนางร้ายค่ะกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ค่ะเป็นนางร้ายค่ะ เออแล้วก็อ่ะแล้วก็จะมีซิงเกิลเพลงนะคะ นะคะมีซิงเกิลเพลงคู่กับนักร้องดังอุ๊ย อุ๊ย ตื่นเต้นเนาะเนี่ยค่ะความสุขมีแค่นี้ค่ะอืม ความสุขมีแค่นี้ค่ะ เราทำด้วยตัวเราเองเนี่ยดีแล้วไม่ต้องไปหวังพึ่งใครนะคะไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ พวกเขามาใครจนถอน คือเขาก็ดันไปหน้านั่นแหละ เอฟ ซี กระบี่ขอบคุณค่ะ ทำให้ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> เอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แอนนี่เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นแม่ยกหมายเลขหนึ่ง <laughs> ดันจนพัง <laughs> ทางช่องไหนคะ ช่องคลอดในแม่เกิดมาจากช่องคลอด ไม่ได้เป็นช่องค่ะ แต่ว่าเหมือนเป็นละครสั้นนะคะ เป็นละครสั้น โอ้ยจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้เลย เพราะแสดงละครไม่เป็น <laughs> เพราะแสดงละครไม่เป็น ปั้นเรื่องไม่เป็น อ้างคนไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็น ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบแอบอ้างใคร ในแม่ว่าจะยืดเยื้อไหมคะ อ่ะ <coughs> เอางี้นะ นายแม่น่ะ ไม่ใช่ตัวหลักเว้ยนะพูดกันแบบเพื่อนเลย เฮ้ยมึง กูไม่ใช่ตัวหลัก กูอะไปร่วม แล้วกูบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ากูไปร่วม เข้าใจไหมอ่ะ บังเอิญว่าอย่างนี้มึง มึงฟังกูนะ บังเอิญว่ากูเนี่ย รู้จักคนเยอะ อ่า แล้วก็รู้ว่าใครชอบ ใครไม่ชอบ อ่า แล้วบางคนบังเอิญว่ามันมีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ย มันปะจะปะจะกันเนี่ย จากสิ่งที่เราพูดออกไป จากที่เรานำเสนอไป เฮ้ย แล้วคนมันเห็นด้วย อ่ะ ที่เหลือ ไปติดต่อคนโน้นคนนั้นคนนี้เลยค่ะ อืม จบ ฉันลงใต้ไปทำไม ไปหาพี่ชาย ไปหาแม่ ไปประชุม ไปหาพวกพ้อง ที่รักเรา ไปคุยงาน อืม เรื่องนี้อ่ะ แค่ปลายเล็บ ไม่ได้สนใจอะไรมาก อืม เขาบอกข่าวมายังไง ก็บอกต่ออย่างนั้น ไม่มีอะไรมาก อย่าสร้างประเด็น อย่าโยง อย่าสร้างประเด็นเยอะ ฉันไม่ใช่คนสำคัญค่ะ ฉันไม่ใช่คนเด่นคนดังค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องมาสนใจในแม่เยอะค่ะ ไปสนใจนู่น วันที่สิบห้านู่น ใครจะไป ใช่ไหม ถูกต้อง คนใต้มีอุดมการณ์เดียวกัน พอดีค่ะ ในแม่ไม่ได้เป็นแกนนำค่ะ อยากรู้ว่าแกนนำไปดูวันที่สิบห้าค่ะ ว่าเป็นใคร แล้วจะตกใจนะคะ เออ นอนนับวันเลย เออ หยุดโยงปัญญาอ่อนค่ะ โยงเก่ง โยงเก่งปั่นเก่ง สร้างกระแสเก่ง อ้างเก่ง อีลูกขี้อ้าง อีขี้อิจฉา อิจฉาเหรอ ขี้อิจฉา ทำให้ครอบครัวตัวเองมีความสุขก่อน แล้วค่อยเสลอไปปั้นไปโยงคนอื่น อืม คนเก่งไม่มีในโลก ดังได้ก็ดับได้ค่ะ อีที่พยายามเกาะกระแสอยู่ทุกวันนี้ เดี๋ยวก็ดับ ศัตรูเยอะค่ะ คนรวมคนรวมรวมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ คนรุมสกรรมนะคะ เออ คดีก็เยอะค่ะ นะทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะ รับให้ได้แล้วกัน